ตอนนี้เราก็ เดินทางเข้ามาถึงชั้นในแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่า จะสวยแค่ไหนนะครับ ตามผมมาเลยครับ มาครับ วันนี้มาเที่ยวที่
ปราสาท
หินพิมาย นะครับ
ที่ไหนเอ่ย
ที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชบ้านเอง
ไปค่ะ ใครเคยมาแล้ว หรือยังไม่เคยมา
นะครับว้าว
ต้องมา
อลังการจริงๆ เห็นแวบๆว่ามีความเกี่ยวข้องอะไรกับ ละครเรื่องนาคีหรือเปล่านะครับ
อะไรกัน
<laughs> คนละที่ใช่ไหม โอ้ จำผิดจำผิดนะครับ วันนี้ค่อนข้างแดดร้อนมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆ เนี่ยครับ ถ้าใครยังไม่เคยมานะครับ วันนี้ก็ ดูเป็นกลับแต้มไปก่อนนะครับ อ่า นี่แหละทับหลังนารายณ์ว่าเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย อ่า
เป็นอะไรที่น่าทึ่งมากเลย
ใช่ น่าทึ่ง คนสมัยก่อนทำ สมัยที่ยังไม่มีเครื่องจักร ทำได้ไงนะครับ
เข้ามาข้างในนี้เย็นดี
เออ เมื่อกี้มาร้อนนะครับ พอเข้ามาข้างในก็รู้สึกว่าเย็นนะครับ ตอนนี้เราก็ เดินทางเข้ามาถึงชั้นในแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่า จะสวยแค่ไหนนะครับ ตามผมมาเลยครับ Adventure มากๆ อ่า ตรงนี้เป็น ชลาทางเดินนะครับผมเป็นทางเชื่อมต่อระหว่างซุ้มประตูทางเข้า ด้านทิศใต้และระเบียงคด ลักษณะยกพื้นเป็นขอบทางเดิน ขึ้นลงได้โดยรอบนะครับ นี่ครับ จึงทำให้เกิดช่องว่างเป็นรูปสี่เหลี่ยมพื้นผืนผ้าเนี่ยจำนวนสี่ช่อง สี่ช่องแบบนี้เห็นไหมครับ เห็นเห็นเห็นไหมครับสี่เหลี่ยมนะครับ นะครับ มองด้านบนจะเป็นสี่เหลี่ยมสี่ช่องนะครับ เราเรียกว่าชลาทางเดินนะครับผม จากการขุดแต่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เนี่ย พบหลักฐานเป็นหลุมเสาไม้ตลอดแนวนะครับผมทางเดินเป็นคู่ๆชิ้นส่วนกระเบื้องมุงหลังคาและบาลีดินเผาแสดงให้เห็นว่าเดิมเนี่ยชลาทางเดินแห่งนี้มีหลังคาคลุมนะครับ โดยมีเสาไม้รองรับ ซึ่งสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ดโอ้โหนะครับ เดิมทีมีหลังคานะครับผม นะครับจะมีหลังคา Amazing จริงๆครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้จะเจอเสาที่เป็นเสาต้นไม้นะครับอยู่ ตามหลุมเนี่ยครับ คิดดูถ้าตรงนี้มันเป็นมันมีหลังคานะสร้างด้วย ไม้นะครับผมมีเสาไม้ทำเป็นหลังคาเนี่ย โอ้ลองนึกสภาพดูนะครับ นี่ก็เป็นซุ้มประตูระเบียงคดนะครับผม ซึ่งเดิมทีสถานที่อย่างนี้ก็จะมีหลังคานะครับ ลักษณะเนี่ยเป็นห้องยาวต่อเนื่องกันนะครับผม หลังคาเนี่ยจะวางซ้อนซ้อนกันเนี่ยคล้ายกับประทุนเรือนะครับ ผนังด้านในเนี่ยเจาะเป็นช่องนะครับ ดูกันครับ คือ จะมีหลังคาหมดเลยนะครับ คล้ายๆประทุนเรือที่มีลักษณะโค้งๆนะครับผม